ครับ สวัสดีครับ เอาละครับ เมื่อสักครู่นะครับ คลิปที่แล้วนะครับ ผมมีโอกาสได้พูดถึงรายได้จากแพ็กเกจ 3 ช่องทางใช่ไหมครับ นั่นคือ Active ครับ ทุกท่านครับ รายได้จาก Crowd1 ในช่วงเริ่มต้นคือ Active Active แล้วก็ Active ก็คือว่าเรามีโอกาสได้ส่งต่อระบบให้กับผู้คนจำนวนมาก สามารถใช้ระบบในการสร้างคนต่อได้ เมื่อมีผู้คน เมื่อมีคนเข้ามาในธุรกิจเราจึงจะมีรายได้ เพราะรายได้เกิดจากกำไรของแพ็กเกจใช่หรือไม่ครับ แต่แน่นอนครับ เมื่อคะแนนเกิดขึ้นจาก Crowd Bonus Crowd Bonus นะครับอ่อนบวกแข็งอ่อนบวกแข็งสะสม point ต่างๆ และขึ้นตำแหน่งนะครับ Crowd1 มีทั้งหมด 21 ตำแหน่งก็เรียกว่า Residual Bonus ทุกท่านครับนี่คือตำแหน่งที่เกิดขึ้นจากการสร้างทีมจากการสร้างคนในก็เรียกว่า Crowd Bonus แต่ข้อดีของการตลาดของ Crowd1 ก็คือว่าเมื่อเราขึ้นตำแหน่งในทั้งหมด 21 ตำแหน่งของ Crowd1 นะครับ Crowd1 ไม่ได้เอาเงินจากแพ็กเกจมาจ่าย แต่ Crowd1 เอาเงินจากกำไรที่ Crowd1 ประชาสัมพันธ์ผู้คนใน Crowd1 นะครับให้ไปใช้แพลตฟอร์มอุตสาหกรรมต่างๆใช่ไหมอุตสาหกรรมเกม การท่องเที่ยวนะครับอุตสาหกรรมความบันเทิง Epic Lotto หวยโลกใช่ไหมรวมถึง entertainment ในปีนี้นะครับรวมถึงการสื่อสารตลาดคริปโตนะครับแม้กระทั่ง Planet IX ครับเกมเสมือนจริงนะครับทั้งหมดนี้นะครับคือรายได้ที่เกิดขึ้นจากสมาชิกเข้าไปใช้บริการ Crowd1 กำไรตรงนี้ครับ 40%ตัดออกมาปันผลให้กับคนที่ขึ้นตำแหน่งทั้งหมด 21 ตำแหน่งครับ และที่สำคัญคือตำแหน่งนี้นะครับขึ้นแล้วขึ้นเลยขึ้นแล้วไม่ตกครับ มาเรียนรู้ระบบด้วยกันนะครับ ซึ่งในคลิปนี้จะมีบอกหมดนะครับ ท่านจะเห็นว่าวิธีการสร้างตัวเองขึ้นตำแหน่งทำยังไง สมมติยกตัวอย่างนะครับว่าท่านแนะนำคน 5 คน แล้วช่วยคน 5 คนนี้เขามีการเรียนรู้และส่งต่อได้จาก 5 เป็นเท่าไหร่ครับ 25 เรา 5 คูณแค่แพ็กเกจไว้นะ 60 point เอา 25 คนเอา 25 คนคูณ 60 point 125 คนคูณ 60 point 625 คนคูณ 60 point 3,125 คนคูณ 60 point 15,625 คนคูณ 60 point นั่นคือการตลาดในการสะสมคะแนน เพื่อท่านขึ้นตำแหน่งทางธุรกิจก็เรียกว่า Residual Bonus เมื่อท่านขึ้นแล้ว ท่านรอรับเงินปันผลแบบ Passive ครับ Passive คืออะไรกำไรที่เกิดขึ้นจากการบริหารจัดการของบริษัท Crowd1 ครับไม่ได้เกี่ยวกับ network นะ แต่มาจากกำไรจริงที่ Crowd1 ประชาสัมพันธ์ให้สมาชิกเข้าไปเติมเงินเล่นเกมครับผม เราจะมีรายได้เป็นเหมือนกับบำนาญชีวิต แต่เป็นบำนาญชีวิตที่ส่งต่อยันลูก ยันหลานยันเหลนได้ครับ Crowd1 อยู่100 ปี ท่านก็จะรับผลประกอบการนี้ไป100 ปี ทุกเดือนครับผม นี่คือการตลาดที่ทรงพลังมากๆ